ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba2224 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba2224
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน JNBA เฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย 12 กุมภาพันธ์ 2026 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับ ลงสนามกันทั้งหมดถึง 14 คู่ และ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเจอกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ คู่ 2 ไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตครับวันนี้ทำศึกกับหมีดุเมมฟิสกริซลี่ และพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับ9โมงเช้าเจอกับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ ไปที่คู่แรกหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเปิดบ้านทาร์เก็ตเซ็นเตอร์ดวลกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์การท่าเรือ โดยเจ้าบ้านทิมเบอร์วูฟนำโดยเจ้าชายหมาป่าแอนแมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์เสริมด้วยดอนเต้วีเซนโซจาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์โดยเจ้าบ้านทิมเบอร์วูฟมีผู้เล่นบาดเจ็บเป็นดาวรุ่งอย่างเทเรนซ์แชนนอนจูเนียร์ผลงานซีซั่นนี้ครับวูฟชนะ 33 แพ้ 22 รั้งอันดับ 6 ในสายตะวันตก ส่วนการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ครับอันดับ 9 ในสายตะวันตกวันนี้นำโดยจานจูฮอลิเดย์ครับ ก็มีเดนนี่เอเจียไอ้หน้ารอร่วมกับโทมานี่คาเมรารวมถึงเยเรมี่แกรนท์โดนแวนคลินแกนลงสนามพร้อมกันทั้งหมด ขาดแค่เชดอนชาร์ปกับคริสเมเร่เท่านั้นครับ โดยในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานของเจ้าบ้านอย่างทิมเบอร์วูฟครับ มีชื่อชั้นที่ดูดีกว่าการท่าเรือพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์และเกมล่าสุดวูฟเองก็โชว์ฟอร์มค่อนข้างโหดครับ วันนี้คิดว่าน่าจะรักษาโมเมนตัมต่อไปครับ เกมนี้ดูยังไงก็เหนือกว่าพอร์ตแลนด์7แต้มผมว่าสมเหตุสมผล คู่ 2 ไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตเปิดบอลอารีนาเจอหมีดุเมมฟิสกริซลี่ เจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ตนำโดยมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยคิช กับเพื่อนคู่ของเขาจามาลเมเร่ครับ เสริมด้วยคริสเตียนบราวน์และคาเมรอนจอห์นสันกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงรวมถึงสเปนเซอร์โจนผู้เล่นบาดเจ็บเจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนครับแล้วก็เพตันวัตสัน ส่วนเมมฟิสกริซลี่ครับขาด 3 คนสำคัญจาโมแรนแซกอีดี้และซานติอาดามาผู้เล่นตัวจริงที่เหลืออยู่ประกอบไปด้วยไทเจโรมครับแคมป์สเปนเซอร์ตัวดาวรุ่งเจเลนเวลส์จีจีแจ็กสันแล้วก็คายแอนเดอร์สัน ซีซั่นนี้เจ้าบ้านเดนเวอร์นักเก็ตรั้งอันดับ 4 สายตะวันตกชนะ 34 แพ้ 20 ส่วนเมมฟิสร่วงลงมาเป็นอันดับ 11 ในสายตะวันตก ชนะ 20 แพ้ไปถึง 32 เกมครับ เทียบฟอร์มในซีซั่นนี้แล้วครับก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าหลายขุม 13 แต้มที่เปิดมาผมว่าผ่านได้ อีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ โดยเจ้าบ้านซันวันนี้นำโดยมือสกอร์เดวินบูเกอร์โคลินกิเลสพีครับดิลอนบรูคส์รอยส์โอนิลแล้วก็มาร์ควิลเลียมโดยเจ้าบ้านมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บแค่เกรซันอาเลนเท่านั้น ส่วนแชมป์เก่าซีซั่นที่แล้วโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมพลังหนุ่ม วันนี้ยังคงขาดมาเทพเชครับ SGA เชกิเจสอเล็กซานเดอร์และก็ตัวสำรองอย่าง AJ มิเชลครับผู้เล่นที่เหลืออยู่ก็ถือว่าเพียงพอครับนำโดยพี่แห้งเชดโฮมเกรนไอเซียฮาเทนสไตน์ครับเคซันบอเลสและลูเจนส์ดอตรวมถึงตัวแม่ทัพอย่างเจดัฟจาเลนวิลเลียมส์ ในซีซั่นนี้ OKC ชนะ 41 แพ้ 13 เกมและเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปปราบเลเกอร์ได้โดยไม่มี SGA ครับแม้ซันเกมล่าสุดจะโชว์ฟอร์มดีทุบม้าดัลลัสมาแบบขาดลอยก็ตามครับแต่ถ้าเทียบระบบทีมเวิร์กเกมรุกของ OKC ยิง 3 ได้ทุกคน แม้จะออกมาเยือนซันก็ตามครับก็มองว่า OKC เป็นทีมที่ดีกว่าทัศนะจานเจ 12 กุมภาพันธ์ 2026 หน้าช่องน้ำเงินให้ไว้อีก 3 คู่ คู่แรกชอบบาสต่อทิมเบอร์วูฟที่-7 คู่ 2 เดนเวอร์นักเก็ตของแพง-13 และอีกหนึ่งคู่ OKC เป็นทีมที่ดีกว่าซันระบบถือว่าดีกว่า
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์
สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba2224 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba2224
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ